สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Sasi earth channel ค่ะ ในวันนี้เราก็อยู่กับพี่เอิญนะคะ อยู่กับพี่นัทด้วยเนาะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะเราก็จะมาหนีออกจากคุกนี้กันเนาะ เพราะว่าพวกพี่ทำผิดกฎของปราสาทผีนี้นะคะ ก็เลยอืมโดนครูจับขังคุกเนาะทุกคน
ใช่ เราดูวิธีเรารู้แค่ว่ามันต้องหนีเราต้องผ่านด่านนี้ออกไปเนาะใช่ไหมพี่เอิร์ธ
ใช่
เนี่ยหนังสือมันก็บอกไว้อยู่
ปัญหาคือพวกเราไม่ได้ทำอะไรผิดนะ พวกเราก็แค่ทำอาหารไม่ถูกใจคุณผี
ใช่เอิมทางออกมันก็บอกอยู่แล้วนะเนี่ยไอ้เอ๊ะ
ไป
กดกด
วิ่ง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 
เฮ้ย
ว้าช่วยด้วยเออโดนล้อมรวมกับลาวาเป็นหนึ่งเดียว
บอกนะเดี๋ยวนะบอกทุกคนที่อยู่แถวนี้โอเคไหมพี่เอิร์ธเดี๋ยว
โอเคก็ได้
เดี๋ยวนะเหยียบไอ้นี่พี่เอิร์ธระวังด้วยเดี๋ยวนะโอเคเราจะได้รู้ว่าตรงไหนไม่สามารถยืนได้
ใช่ใช่ อ๋อเช็คกุญแจด้วยนะนัท
เฮ้ยลองด้วยนะ
นัทหยิบกุญแจไปยัง
ยังเลยอ่ะ
มาหยิบตรงนี้
เอื้อ
ไม่ มัน มันเร็วมากเลยนัท
กุญแจอยู่ไหนอ่ะไหนกุญแจเหรอพี่เอิร์ธ
กุญแจทางนี้นะหยิบจากตรงนี้ หน้าประตูตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ เห็นหน้าประตูปะ
เก็บไว้เก็บไว้สำหรับแบบเดี๋ยวพี่เอิร์ธมาตามนั้นเร็วเอ้ยระวัง
เออ
ไปโดดต่อ
ทันอ้า
อ่า
พี่แกโดนลาวาหลอมอีกแล้ว
เหมือนกันเลยหัวไม่มีหัวเฮ้ยเฮ้ยนะบักเอื้อนะบัก
เกิดอะไรขึ้น
มันจะเผลอเดินมันก็เลยตกไปนะเอ้ยชุบชุบ
พี่กำลังวิ่งอยู่ไต่บันได
ชุบ อ้า
นานเร็วลาวามันร้อนเดี๋ยวพี่จะไหม้ก่อนพี่ไม่อยากผิวดำ
โอ้แต่แป๊บเดียวสิไม่ทันขาดคำนี่จะไม่กับพี่เอิร์ธเหรอ
ยับ ใช่เลยครับ ใช่เลยครับ
พี่เอิร์ธอยู่ตรงไหนอ่ะอยู่ด้านบนหรือเปล่า
ใช่ ขึ้นมาเลย
อาชึบอาชึบอาชึบแล้วทำไมนะ
พี่รออยู่เห็นไหม
ปีนผิดด้านปีนผิดด้านแล้วปีนผิดด้านแป๊บนึง
เห็นพี่เปล่า
เห็นเห็นเห็นกำลังปีนขึ้นไปแล้วทำไมนะถึงตัวเล็กกว่าพี่เอิร์ธหลายเท่าเลยเนี่ย
ก็พี่สูงกว่ายังไงล่ะ
อ่าฮะเกียรที่ตัวเองตัวเล็กมากเอ
พังได้ด้วยเหรอ
พี่เอิร์ธจะไปเหยียบตรงกลาง
ห้ามยืนนานหรือเปล่า
ไม่ไม่ห้ามเหยียบตรงไอเป็นรอยไม้อ่ะ
อ๋อจริงด้วยวะ
นั่นรออยู่
ไปขึ้นไปขึ้นไปหนีกันนะ
โอ้ตายแล้วพี่เอิร์ธมาดูที่นี่สิ
เฮ้ยนะเราออกทางนี้ไม่ได้หรอ
ไม่ได้สิมันมีของทางของสะดวก
ว้าย เขาคุยกับเขาหน่อยไหมไม่เอาดีกว่าไม่คุยอะ <laughs> งอน
ระวัง เฮ้ย โอ้โห
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ได้อยู่ตรงนี้ได้
โอ้โห แป๊บแป๊บแป๊บ
รอรอรอเขาสับมาแล้วเราหนี
แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เออ
บอกแล้วอย่าพึ่ง
โทษฐานที่ไม่ได้
มาชนเฉยๆกระโดดค่ะ
จริงไหม
ใช่อย่าไปชนแม้แต่นิดเดียวนะ
ไม่ชน รอให้มันสับมาก่อนแล้วเราก็วิ่ง รอแล้ว
เอื้อ
มีคนไล่ฆ่าเราคนของปราสาทคนของปราสาทเร็วนะรีบวิ่งขึ้นมานะ
เธอทำอะไรอยู่อ่ะ
พี่วิ่งขึ้นบันไดหนีเขาไงเล่า อ้าช่วยด้วยพี่แตก โอเค อ้าใจไก่ ไก่มีกุญแจด้วย
ไก่กุญแจทำไมนะขยับไม่ได้เนี่ย
นะพี่ไก่เป็นไก่อะ
อ้าวช่วยนั้นด้วยทำไมนะขยับไม่ได้
นัด นัด
ไก่ขยับไม่ได้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกล่องกิน
เสื้อไก่ตาย นัดโดนพิษนัดโดนพิษอัมพาต
เออ อย่าไปยุ่งกับไอ้ตรงกับดักได้ไหมไอ้เพื่อนบ้า
เฮ้ยหลบ
เพื่อนบ้ามันไปยุ่งกับกับดัก
ฮึบ น้ำไม่เห็นคนแล้วไม่ต้องมี
คุยกับเขาหน่อย ไฟคีเหรอก็คีนี่ไงนี่ไงคี
เราเข้าไปเปิดเลยสิ
อ่ะ อ่ะไปไม่ได้อ่ะ
อ๋อเราต้องเปิดหากุญแจ ตรงนี้หรือเปล่า
พี่ก็เอาคีย์มาเลย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เปิดทีนัด
มาเร็ว
ไป ไปไหนต่อ ไปหลุมนี้ไหม
เดี๋ยว
ไปไม่ได้อ่ะ
หากุญแจ
ทางนี้ทางนี้นัด
ตายแล้วกับดัก
jump scare ตกใจมากพี่เกลียด jump scare นะก็รู้
ระวังระวังระวังมันมีเส้นใยอยู่สังเกตด้วย
นั้นนะเอากุญแจจากตรงไหนอะพี่ไปไม่ได้อะ
อ๋อก็ตรงกล่องเออซ้ายสุดน่ะ
โอเคได้แล้ว yellow key
เดี๋ยวนะไปสำรวจ ทางก่อนนะ
ใช่ yellow key ปะ
ใช่ใช่ yellow key เดี๋ยวนะสำรวจก่อนแถวนี้เป็นน้ำเสียระวังด้วยนะพี่เอิร์ธกับดักมันมีเส้นอยู่ ดูเส้นเอ็นด้วย
โดดข้ามใช่ไหม
ใช่โดดข้ามเส้นเอ็นแล้วขึ้นไปกันเลยไม่ต้องห่วงน้ำนี้ไม่เป็นพิษแต่ก็เหมือนเป็นพิษน่ะ
แน่ใจ จะกินแรงนะจะว่าไปเหมือน
ใช่ ได
เหมือนเสมหะเลย
้ ใช่คิดเหมือนกันแต่ว่ามันคือกลิ่นซากศพนะ เฮ้ยระวัง
มันคือเสมหะปีศาจต่างหากเล่า
ไป save เลยไม่มีกับดักเช็คดูแล้ว คือเราอย่าไปโดนน้ำนี่นะดูจากท่าแล้วน้ำเสียชัดๆเฮ้ย
ไม่ใช่น้ำเสีย
ลองลอง
อ้า
วัดว่า
น้ำขี้ เย็นมาก น้ำขี้นะเชื่อพี่
ลองด้วยน้ำพี่เอิร์ธระวังด้วย
เออเหม็นมาก นัดมันคือน้ำขี้พี่รับรองได้แล้ว
พี่เอิร์ธ รีพี่เอิร์ธต้องรีบวิ่งเลยโดดโดดโดดเออโอเคทันทัน ไป
แล้วเนี้ย
โดดข้ามดิรออะไร อ่ะอ่ะ
นัดวิ่ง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 
มันต้องมีกับดักแน่ถ้ามันให้เราวิ่งอย่างนี้
ไม่มีหรอกมั้ง
ต้องมีแน่ๆรู้เลย
ไม่มีไม่มี
โอเคแล้ว
save แล้วก็ไป
เดี๋ยวลองเดี๋ยวได้เปิด ระวังเลย อันตราย เอี้ย
เอื้อเหมือนกัน
ดันนึกว่ามันจะมีทางให้อ้อมไป
ออมบ่ได้
โอ๊ย มาแต่พร้อม ชึบ ชึบชึบ ชึบชึบชึบ
เอออ้าวนัดวิ่งวิ่ง
อ้าโดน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 อ้าขวาน
วิ่งวิ่ง วิ่ง
อ้า
ให้โดดหลบโดดหลบโดดหลบให้ได้นะ
นะ เอ อดูหลังนั้นมาเต็มเลย
นะ save save โอเค อย่าเหยียบอย่าเหยียบเชียวไม่งั้นเราจะได้กลายเป็นคนปิ้ง
คนคนโดนหนีบต่างหาก
ก็หมูมันก็โดนเสียบอย่างนี้มันถึงกลายเป็นหมูปิ้งไง เพราะฉะนั้นคนถ้ากลายโดนเสียบก็เป็นหมูคนปิ้งไง
ไม่ใช่เออ
นัดเร็วรีบปีน
ลอง
เดี๋ยวเราจะโดน
นั่นน่ามีหนึ่งคน
ทิ่ม พร้อมนะเคนนัด
อ่ะชื่อเอ้ยนั่นรอให้อยู่
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
รีบวิ่งอ่ะแดงแล้วแดงแล้ว
ทางนี้ อ้า ที่ร้องนี่คือตกใช่ไหม
ใช่ เล่นสูงเลยเอ้ยแต่ว่านั่นไอ้พาคนคนนั้นตกไปด้วย
พี่ด้วย พี่ล่อมาทางนี้ ไปนัดรีบปีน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 
เฮ้ยมีคนมา
โอเคสวัสดีค่ะโอเคฝากช่อง
เขาพูดว่าอะไร
เขาฝากช่อง
ช่องทางไอ้เฮ้ยเกือบแล้ว
อ้า
โอ้โหพี่เอิร์ธไม่พี่เอิร์ธตกไปแล้ว
ไม่บอกฉันล่ะว่ามีตรงนั้นมีรู
ก็ปุก็ต้องสังเกตเห็นสิ เดี๋ยวเราไปสำรวจทางไว้ก่อน เออตรงนี้
เจ๊แกไม่เห็น
อ้า พี่เอิร์ธด้านหน้าเป็นกับดัก อย่าเหยียบเชือกเด็ดขาดเดี๋ยวเราจะดูกับดักตรงนี้เป็นกับดักสุด
เชือกเชือกไหนอะ
เชือกตรงกับดักตรง
ขึ้นบันไดไปยัง
ขึ้นบันไดไประวังกับดักที่เป็นเชือกด้วย
ได้
สองเส้นเลยระวัง
ได้ได้ได้ เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นกับดักตรงนี้ไหม
เห็น โอเคชัดเจน
นั่นแหละคือกับดักที่นัทบอก ที่ต้องระวังคือกับดักพวกนี้ชึบ
ถึงแล้วจ้ากับดักพวกนี้พี่ไม่เหยียบหรอก นั่นแหละไป
ชึบระวังด้วยมันน่าจะมีแต่
ว้ายไม่ได้มีเห็นแตกแต่มีที่เสียบ
เชือกนั้นตายไปแล้วลาก่อนโลกนี้
นัด นัดมาเร็ว นัดมันร้อนเร็วนัดดูนี่ดิหินด้านหน้ามีหินแตกด้วย นัด
มันไม่ได้พาเราพังหรอก
เกือบตกแล้ว รีบวิ่งแล้วนะ
เฮ้ยนายมีอะไรเหรอ เขาพูดว่าอะไร เดี๋ยวขอหน่อย
อ่านให้ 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 เขาบอก what watch out for tail เอ้ายังคุยไม่จบเลย รีบ
อย่าไปเหยียบหินตัวด้านล่างน่าจะมีการทาพิษไว้
เออ What happened
ฮะ
ขออะคุยกับเขาอีกรอบมา
เขาบอกว่า
อ๋อ อย่ายุ่งกับไอ้พวกนี้ อย่ายุ่งกับไอ้พื้นด้านล่างเชียว
อ๋อห้ามไปเหยียบพื้นด้านล่างนะ
ไม่งั้นคุณจะกลายเป็นอย่างนี้ไงล่ะ ฮะ นัดเหยียบ
ก็นั่นลองเหยียบดูอ่ะ
ก็อย่าเหยียบดีนัด มันซวยพี่นะรู้ไหมอย่าเหยียบนะนัดนะ
ไม่ได้เหยียบเลยเนี่ย เอ๊
ด้านบนมันพร้อมจะทิ่มเราได้เสมอเลยอะ
มันอันตรายนะแถวนี้อย่าไปลงรูตรงไหนแล้วเฮ้ยพี่เอิร์ธเอาแล้วมันรูปปั้นนี้มันแปลกๆนะ พี่เอิร์ธถ้ามาถึงแล้วพี่เอิร์ธจะรู้ว่ารูปปั้นนี้มันแปลกๆยังไงอย่าพึ่งลองเข้าไปดู มันเป็นแค่รูปปั้นเฉยๆทางมันคือทางลง
มันคือทางลงเฉยๆนะ
ใช่
ไม่มีกับดักเนาะ
มีกับดักแน่
โอ้โห ขวาน
มาเร็ว
อ้าว
โดดลงมาโดดลงมาก่อน
นัด น้ำเลยวะ น้ำองุ่นเนาะ
ใช่ลองลองดิกินอร่อยดีนะ
ไม่อร่อย มันคือสารพิษ
เออมาหัดเออมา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 
แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง
มาเดี๋ยวนะเป็นคนขับเรือเองพี่เอิร์ธเป็นมานั่งเร็ว
นั่งแล้ว
ชึบมาเราไปกันเถอะเออรู้แล้วทำไมดีนะนะกดถูกจังหวะ
แม่เจ้า แม่เจ้า แม่เจ้าแม่เจ้า
ระวังเรือ โดน
รอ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 โอ้โห นัด เตรียมวิ่ง
ปึ๊บลบกดชึบโดนลงไป
โดด
ไม่
อ้าว พี่เหรอ
ผิดอีกแล้วเพื่อนเราหาทางขึ้นด่วนโอ้ขึ้นได้สักทีรู้แล้วตรงไหนกด
เป็นลิฟต์นี่เอง ทางเข้าทางนี้นัดไปไหน
ไม่นัดนัดวิ่งอ้อมไง
ไป เราขึ้นกันเถอะ วิ
ดีๆนะนัดลองไปกดนะ
วิ่รีบออกจากที่นี่เถอะ เดี๋ยวคุณผีจะพาไปก่อน
ใช่ใช่ใช่
นัดดูดิเขาให้พี่ใส่ชุดเนี้ย น่ารักที่ไหน ไม่เห็นน่ารักเลยเนาะ
นัดเป็นนัดนัดดูนัดสิเออมันน่ากลัวพิลึกยังไงยังไง
นัดจะเหยียบปุ่ม
จ้า
นัดจะเหยียบปุ่ม อย่าเหยียบปุ่มพวกนี้เด็ดขาด
เอื้อ
ใครเหยียบ นัดใช่ไหม
เล็บขี้เล็บมันไปชนอ่ะ
ก็อย่าเหยียบดิ
เอ้ยชื่อ
นะ
มันมุมเล็กอ่ะลงไม่ทันอ่ะ
ก็หลบให้พ้นสิ
อืมชึบชึบชึบ
นัด อย่าเพิ่งเหยียบนะ
อ้าก็เหยียบพี่เอิร์ธ
ขอโทษ มันชนหัว นะพี่ยืนรออยู่เร็ว
แล้วทำไมตูต้องเออ
ไปชนเองเฉย
<laughs> แค่หลงแค่นี้นิดนึง
โอ้โหด้านหน้าจะสับเราให้เละเลยนะ ด้านหน้ามันจะสับเราให้เละเลยดูดิ เนี่ยดู ด้านหน้ามันจะสับเราให้เละเลย แรงใช่ปะ
สองดอกเกือบแตกแล้วนัดรอให้อยู่
โอ้โอ้ไป โอ้ไกลอะ
จุ๊บ
โอ้ เออ
เอ้ยดีดีดีนี่มันตามตัวตัวแล้ว อันนี้มันคืออะไรเนี่ย
อ๋อมันกระโดดม้วนตัวหลบได้นะ ม้วนตัวโดดสองครั้งเป็นการม้วนตัว หลบได้
เอ๊แล้วมันเราจะไปยังไงกันดี พี่เอิร์ธมาหนึ่งนะ
นัดตามมา อ้าย
มันคืออะไร
นัดกดปิดทำไมเมื่อกี้พี่ตายเลย
เออแล้วเราจะขึ้นไปยังไง
นัดก็โดดอย่างนี้สิ
แล้วก็ ชึบแบบนี้เหรอ
ตอนพี่โดดได้นัดก็ปิดเนาะ
ชึบ
ก็รอมันถึงเวลาที่ฉันจะได้ขึ้น
อาหาตาย รอ ก่อน
ก็รอมันถึงเวลานะ
เออเดี๋ยวพี่เอิร์ธอยู่ตรงไหน
อยู่ขั้น
รอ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 นะก่อน
ที่สอง โอเคต้องรอจังหวะนัด
เยือกลาก่อนโลกนี้ไม่มีที่ยืน <laughs> ก็มันไม่มีที่ยืนจริงอ่ะกับดักเยอะมากเลยสามสองหนึ่งไป <laughs>
นัดไออันที่สามต้องระวังช็อตมาก
เฮ้ย ชึบเฮ้ยชึบเฮ้ย โอ้หัว ชึบ ฮะชึบ
จะขึ้นไปขั้นที่สามต้องระวังหัว
ฮะชึบ ชึบ ชึบ ชึบ
ถึงเวลาที่เราจะขึ้นได้
มันจะมันให้หลอด
อันต่อไปก็ต้องระวังอีก
อ๋อเห็นแล้ว
พี่รู้วิธีแล้วนัด มันมันไม่ได้ยากแค่ต้องกะจังหวะให้ถูก แล้วมันก็จะง่ายขึ้น
นะ
แล้วมันก็สูงจังนะ
ไม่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 มันจะมีขั้นให้โดดอยู่พอถึงตรงนี้จะง่ายมาก ขอลองกับดักหน่อย
นัดมันสูงมากเลยอ่ะพี่ขึ้นมาหลายรอบ
เฮ้ยเฮ้ย
นัดพี่ขึ้นมาหลายรอบแล้วนะมันสูงมาก
ไม่ไม่พี่เอิร์ธนี่นะอยู่ตรงนี้ใกล้ๆนะเนี่ยอย่าประมาทนะ นะว่ากุญแจอันนี้มันจะไว้ไว้ใช้อันสุดท้าย
พี่ว่าเหมือนกัน
เฮ้ยพี่เอิร์ธเราอยู่ตรงนี้
เออไปนัด
ไปต่อเซฟ
ให้พี่ save ก่อน
เฮ้ยอย่าไปเหยียบเชือก
ไม่เหยียบ
เชือกมันคือความอันตรายอย่างสุด ใหม่นะ
พี่ขอโทษพี่ไม่ได้ตั้งใจ
นันลองเหยียบมาแล้วนันก็เลยรู้แต่ว่านันไม่ได้ตายแล้วตอนนั้นน่ะ
อย่าเหยียบเชียวนะ อย่าเหยียบ เชียวนะวิ่งโดด
โดนสองจับ โอ้ย
พี่บอกแล้วโดด
โดดก็นึกว่าโดดอะไรเฮ้ยไปเราขี่ม้าไปด้วยกันพี่ได้ไหมวะ
ต้องคนละตัวไม่เป็นไรนะ
อ๋อคนละตัวขึ้น ไป
เออ
อ้าวแล้วทำไมไม่รู้เลยวะ
ก็ขี่ไม่เป็นน่ะ
นัทก็นึกว่ามันจะไม่มีนัทก็นึกว่าอะไรที่แท้ให้ขี่เพราะว่า ไปไปกันเลย
ให้มากินน้ำก่อน
อ้าว อ้าวเหรอ กินน้ำแล้วสามารถโดดสูงเหรอ
เปล่าให้มันกิน เฉยๆ
อ่ะขี่ขี่ ขี่แล้วขี่แล้ว
สปอนม้ามาแล้วก็ขี่
โดด
ให้มันพักพลังงานแป๊บนึงดีกว่า วิว
ขึ้นมาเร็ว
วิว
เออ
วิว
พี่เอิร์ธพี่เอิร์ธผมเป็นพวกพี่เอิร์ธเลยนะทำให้น้าตายอ่ะ
วิว พี่ขอโทษ
ไปชนนะทำไมเนี่ย
วิวพี่ขอโทษ วิวเราคือเจ้าหญิงขี่ม้าม่วงเอ้ยม้ามาน้ำตาล
ดังนั้นค่ะ ไอเช่นนี้
วิ ว ถึงหมู่บ้าน ถึงหมู่บ้านเรียบร้อย มีทหารอีกหนึ่งนัด นัดตรงนี้มีทหารอีกหนึ่งนะต้องรีบมา นัดพี่มองนัดจากสุดล่าฟ้าเขียวพี่เห็นนัดโดดอยู่พอใกล้จะถึงพี่นั่นแหละนัด
อ่ามาถึงแล้ว
มาแล้วในที่สุดทุกคนนัดก็มาไป
อืม
save นัด
แล้วทำไมไม่ save อ่ะ
save แล้ว
ไอ้คนบ้าไปไกลๆไปชึบ
เราต้องโดดไหมอะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องโดด
เราต้องกดลิฟต์เท่านี้แหละ
แค่กดลิฟต์
ไปเราขึ้นไปกันเลย
ไปนัดเราลอยกันเถอะ
เออพี่เอิร์ธระวังด้วยนะด้านหน้าเรามันคือ แบบเนี้ย
ไอ้เหล็ก
เออโอ้โหอีกแป๊บนึงอ่ะ
มาถึงอะนัดระวัง
เก็บมีดาบไหม
คืออะไรกุญแจ ดาบ
อ๋อเหยียบหัว
ไม่ใช่เหยียบเออใช่ใช่มันคือการเหยียบหัวเว้ย
เย้
พี่
เรารู้วิธีสู้แล้ว
นัดรีบวิ่งเถอะเดี๋ยวมันก็ตามมาหรอก
ทำไมเราไม่รู้ตั้งนานเนาะ
พี่รู้ตั้งนานหรอก
ทำไมถึงรู้ตั้งนานแล้วทำไมไม่บอก
ที่บอกว่ามันกระโดดสองรอบต้องขึ้นไปหรือไปตรงนี้
เอ่อไม่ต้องแปลกใจทำไมต้องขึ้นไป ขออนุญาตขึ้นไป อ๋อขึ้นไปก็ไปไม่ได้
มังกรไฟนัดมังกรไฟ
เอ่อ น่าจะไม่รู้ว่า เอ็ม คือคือ
นัดเราต้องวิ่งผ่านมังกรไฟไปอ่ะ
เอาแล้วทำไมเราถึงแล้วเราจะวิ่งยังไง เวลา
ก็รอไฟมันหมดแล้วก็รีบวิ่งแล้วก็มีที่หลบตรงนี้ไง
ไม่
มันมีที่หลบนะมันมีที่พ้นอยู่ตรงที่เนี่ย พอนั้นหมด
อืมเดี๋ยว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  ฉันตอนจะต้อง
ถึงแล้ว มันมีที่หลบเว้ยนะนะต้องหลบให้พ้น
เอาทำไมถึงพี่ถึงไม่บอก
ก็พี่หลบไงพี่หลบอยู่ข้างๆมันมีที่หลบเนี่ยข้างๆเลย
เลือกติดบั๊กละมันรู้เลย
มันไม่ได้บั๊กนะเดินตรงนั้นอะไม่คือนะต้องรีบวิ่งมาเลยเว้ยไม่ใช่วิ่งตรงขอบวิ่งตรงๆมาเลย
ทำไม
พี่กำลังวิ่งไป อยู่ใต้มังกร
พี่เอิร์ธพูดพี่เอิร์ธติดบั๊ก
อ๋อแล้ว
เฮ้ย
ว้ายโจรป่าโจรป่าโจรป่า เออ อย่าบอกนะฉันไม่ได้ save โอเคฉัน save
เออไปเลยไปไปไป
นะพี่รออยู่นะนั่นแหละคือสิ่งที่พี่ทำเว้ยทำแบบนั้นเป๊ะๆแล้วมันก็รอดไง
ไอชิว เออเออโอ้โหกูจะ
นัดอย่าพึ่งนัดยืนตรงเฉยๆเลยแล้วนัดก็ค่อยวิ่งมา
เกือบตกเมื่อกี้น่ะ
ความจริงนะวิ่งละลอดใต้ตูดมังกรมาเลยได้นะ
เอาแล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่นั้น
ไป โดด
อืม
เตรียมวิ่งเลยนะ
เอ้ยเราต้องจัดการมัน
จับการ
เฮ้ย
เปิดประตู
ทำไมโดนฟันสองจับตาย
ก็มันแรงมากอย่างนี้เลย
ไอ้น้องเขาบอกว่าพี่เอิร์ธ
ช่วยด้วยจะตายอยู่แล้วลูก
เราต้องกำจัดมัน
โอ้ my god ไป วิ่ง โอ๊ะ
ถึง
มันตกไปแล้วปล่อยมันเถอะ
ไม่เป็นไร ลองด้านบนนะ
รู้แล้ว
เดี๋ยวนะเปิดก่อนเองพี่ตามโอเคไหมมา มาเดี๋ยวนะช่วยเหยียบไว้
ไปเถอะนัด
นี่ไปกันก่อนก่อนที่มันจะตื่น
ของพี่พี่ผลักมันตกลงไปแล้วไม่ต้องห่วงเลย
เฮ้ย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 
โอ้
เล่นของใหญ่นะเนี่ยโอ๊ะโอ๊ะเฮือก
โอ้ my god มากทุกคน
เหมือนมีคนเล่นของใหญ่ใกล้ๆนะเมื่อกี้ นี่เออเออเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ย หาขึ้นถึงผิดทาง
รีบวิ่งเถอะ
โอ้คันคันคันนะตัวเล็กนั่นก็เลยโดดได้ยาก
พี่วิ่งได้สบายเลย
ก็พี่เอิร์ธตัวใหญ่นี่ว้า
นะพี่ยืนรออยู่ด้านบน
อืมแล้วขี้เกียจใช้วิธีกระโดดแล้วทั้งนั้นน่าจะค่อยๆไป
พี่อยากเปิดประตูตรงนี้ออกมาเลย
จบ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 กุญแจหรือเปล่ากุญแจของเราอะเอามาตอนเริ่มต้นอะ
เปิดไม่ได้วะ เปิดไม่ได้ไม่ใช่ประตูนี้ มารีบขึ้นมาเร็ว นัทต้องรอมันโหลดแล้วนัทก็รีบวิ่งมา
เออมันจะตายก่อนไหม
ไม่ใช่เดี๋ยวพี่ทำให้ดู
นะหมายถึงว่าเราจะตายก่อนไหมเนี่ยพี่ไม่รู้เหรอนะตายเมื่อกี้เลยอะแต่เราไม่ได้โดนหนามแทงนะ นะตกเพราะว่าอยู่ใกล้ๆสุดๆเลยอะ
นัดแล้วสู้ๆ
ทำไมเสียงเหล็กมันดังจังเนี่ย
มันทอนแทงเราไง จะยากอะไร นัดมา นั่นแหละแล้วนัทก็ขึ้นมานัทจะเจอพี่
นัทรู้อยู่นะตอนที่นัทดูจังหวะนัทก็รู้เหมือนกันนะว่ามันทำงานแบบไหน
นัทตามพี่มา ไป
อ๋อสีพวกนี้คือสีมลพิษ
อย่า เหยียบเชียวมันคือน้ำพิษ
ทำไมน้ำพิษเป็นเออนับ
สารเคมี
มันไม่มีสารเคมีในพวก เฮ้ยเย็บ นี่ไงวิธีสู้คือเราต้องชนะไอ้พวกนี้
เออ เออ
เฮ้ย เออ เราต้องชนะให้ได้ยี่สิบตัวพี่เอิร์ธมาเราต้องมาช่วยกันลงด้วยช่วยกัน ชุบ
นะพี่โดดไม่ได้มันติดอ่ะเออ
มันได้แปดตัวแล้ว
พี่ได้สองตัว
มาช่วยกันทีละตัวคนละตัวคนละตัว เฮ้ยทำไมนั่นโดน
พี่เหยียบทีเดียวสามตัว
โดนจัง ไปเฮ้ยทำไมนั่นลงไปแล้วนั่นลงมาเลยอ่ะ มันคืออะไรกัน
เออได้เก้าตัวแล้วนะพี่ได้เก้าตัวแล้ว เออ ได้สิบสอง
แปดแล้วขายแค่สอง
สิบสามแล้ว
อย่ามาใช้เราเป็นของเล่นนะไอ้เจ้าพวกบ้า เพื่อผ่านหรือยัง
ยัง
รออยู่
อ่ะได้สิบเจ็ดแล้วอีกสามตัวโดดลงไปเหยียบทีเดียวเลยไหมนะ
อืมโดนลงไปเหยียบเลยมันจะมี
เออ อีกหนึ่งตัวผู้โชคดีของเรา
มาลงตรงนี้
มาแล้วนะ
ใจไม่มีทำอะไรน่าจะเอ๊ะกัน นี่ไง
ไข่ได้
ของเรานี่ดีนะที่เราเอามา
อะไรอ่ะ
เราได้ดีเออเราได้นี่ไงเหรียญรางวัล
พี่ไม่เห็นได้เลย
พี่เอิร์ธก็ลองเอาถือกุญแจพี่เอิร์ธก็ลองเดินเข้าไปชิดสิแล้วชนะแล้ว นะ
เย่ได้ด้วย นะ
อนัดว่าเราได้ เออ แล้วทำไมเราถึงกระโดดหลายรอบจังเนี่ย
เย้ เราชนะแล้วทุกคน
เออเรามาดูของกันว่ามีอะไรให้เราเล่นบ้าง
สเก็ตบอร์ดไง
หนีเออพี่เอิร์ธเรามาแบบนี้เรามาตรงนี้ต่อไหม
ตรงไหน
เนี่ยมาตรงสีเนี่ย นี่นี่เดี๋ยวบอก แป๊บนึง เดี๋ยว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 ประตูประตูนี้
พี่รู้ พี่รู้ว่าประตูไหน
แต่ก่อนอื่นเราไว้คลิปหน้าไหม
ไว้คลิปหน้านะทุกคน งั้นโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะพวกพี่ก็ไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่และพี่นันนะคะ ไปก่อนเนาะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย